สวัสดีค่ะ เป็นเป็นซีฟู้ดบุฟเฟ่นะคะ วันนี้แอดจะพามาทำความรู้จักเจ้าปลากุ้งหรือเจ้าปลาเกาะแข็งนะคะ ซึ่งเจ้าปลาตัวนี้นะคะจะอาศัยอยู่ในระดับความลึกของน้ำทะเลที่ สองร้อย เมตรนะคะ และจะตกได้ตามชายร่องสิมิรันของประเทศไทยนะคะ รู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยได้พบเจอเจ้าปลาตัวนี้ตามทั่วไปนะคะ เพราะว่าการประมงของบ้านเรานะคะ จะประมงอยู่ที่ระดับความลึกของน้ำทะเล ห้าสิบ เมตรถึง หนึ่งร้อย เมตร ซะส่วนใหญ่นะคะ เราจึงไม่สามารถได้พบเห็นปลา ตัวนี้ตามร้านทั่วไปนะคะ เนื้อของน้องนะคะจะมีกลิ่นคล้ายกับกุ้งนะคะ จะมีความหวานมันเหมือนปลาญี่ปุ่นมากๆนะคะ และเจ้าปลาตัวนี้นะคะ แม้แต่ในประเทศญี่ปุ่นเองนะคะ ก็หายากมากๆเช่นกันนะคะ เราจะสามารถได้ปลาตัวนี้มานะคะ เราจะต้องใช้อุปกรณ์ตกปลาน้ำลึกเท่านั้นนะคะ และแอดบอกเลยว่าทางเจ้าของร้านของเป็นเป็นซีฟู้ดบุฟเฟ่นะคะ พยายามตามหาเจ้าปลาตัวนี้มาเกือบครึ่งปีนะคะ เราถึงได้ปลาตัวนี้มานะคะ บอกเลยว่าเป็นปลาที่หายากมากๆเลยนะคะสำหรับรสชาติของมันนะคะ ใครที่ไม่เคยลิ้มลองแอดบอกเลยว่าเหมือนกุ้งสมกับชื่อปลากุ้งเลยค่ะ ร้านเรานะคะ พยายามรังสรรค์อาหารทะเลทุกอย่างที่ได้มาจากประมงของบ้านเราเองนะคะ มารวบรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลิ้มลองหรือใครที่ยังไม่เคยเห็นเจ้าปลาชนิดนี้นะคะ แอดแนะนำ